สวัสดีเหล่าสาวกเดอะค็อปทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับข่าวลิเวอร์พูลรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม วันนี้รอบค่ำครับเราจะมาเริ่มเรื่องไหนก่อนไม่ได้เลย หากว่าไม่ใช่เรื่องราวของฟลอเรียน เวียร์ตซ์แนวรุกตัวเก่งของทีมห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่กำลังจะตามเจเรมี่ฟริมปงเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยมายังถิ่นแอนฟิลด์ของเราแล้วโดยที่ความเคลื่อนไหวของเจ้าตัวครับมีที่น่าสนใจมากมายจากอัปเดตนักข่าวระดับชั้นนำรอบวันนี้เลยครับเราไปเริ่มกันที่อัปเดตจากทางฟลาบิสโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังกันก่อนที่เจ้าตัวนะได้ออกมาคอนเฟิร์มเลยว่าเดี๋ยวนี้ใกล้จะ here we go เต็มแก่แล้วครับและก็ต้องใช้คำว่ามันใกล้มากๆด้วยโดยณตอนนี้ครับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากลิเวอร์พูลนะสำหรับการขอซื้อตัวฟลอเรียน เวียร์ตซ์กำลังจะเดินทางไปถึงทีมเลเวอร์คูเซนแล้วในเร็วๆนี้และทางโรมาโน่นะครับก็ฟันธงเลยว่าในมีอีกกี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ก็จะมีความคืบหน้ามากมายตามมาอย่างแน่นอนด้วยครับส่วนทางฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งของสกายเยอรมันก็รายงานสถานการณ์ล่าสุดระหว่างลิเวอร์พูลกับฟลอเรียน เวียร์ตซ์เช่นกันนะครับว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีความกระตือรือร้นที่จะบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลในดีลการซื้อขายฟลอเรียน เวียร์ตซ์ให้ได้อย่างเร็วที่สุดซึ่งตอนนี้ครับขึ้นอยู่กับข้อเสนอแรกของลิเวอร์พูลเป็นหลักแล้วและเป็นที่เข้าใจว่ามีการหารือเกี่ยวกับข้อตกลงที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่ลิเวอร์พูลต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการซื้อนักเตะรายนี้และก็มีโอกาสสูงที่เลเวอร์คูเซนอาจจะได้รับนักเตะของลิเวอร์พูลคนใดคนหนึ่งมาเป็นส่วนหนึ่งในดีลการซื้อขายนี้ด้วยเช่นกันครับ ทางด้านเฮอร์เบิร์ตไฮเนอร์ประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกครับก็ได้ออกมายอมรับกับสื่อว่าฟลอเรียน เวียร์ตซ์แนวรุกของไบเออร์เลเวอร์คูเซนนั้นมีใจไปให้กับทางสโมสรลิเวอร์พูลของเราหมดแล้วในเวลานี้เช่นกันจากการให้สัมภาษณ์กับบิลสื่อยักษ์ใหญ่ของเยอรมันล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้ด้วยซึ่งเขานะครับได้กล่าวว่า มักซ์เอเบอร์ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของเราแจ้งผมว่าตอนนี้ฟลอเรียน เวียร์ตซ์น่ะเอ็นเอียงไปทางฝั่งลิเวอร์พูลแน่นอนแล้วและผมเองก็บอกไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับเลเวอร์คูเซนจากนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนทางด้านสายข่าวฝั่งบาเยิร์นอย่างบาเยิร์นสเปซสื่อและก็แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ได้เปิดเผยถึงสาเหตุสำคัญที่ทำให้ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ตัดสินใจปฏิเสธทีมเสือใต้และก็เลือกจะเซ็นสัญญากับทางลิเวอร์พูลของเราแทนซึ่งปัจจัยหลักนะครับประการหนึ่งเลยก็คือการที่บาเยิร์นมิวนิกนะพูดถึงเขาต่อสาธารณชนในสื่อตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาที่ทำให้ทั้งเวียสและก็ครอบครัวของเขาและที่สำคัญเลยนะครับก็คือพ่อแม่ของเขานะ่ะรู้สึกไม่สบายใจจากการเปิดเผยความลับนี้โดยที่สถานการณ์ดังกล่าวนะทำให้เขาพยายามอยู่ห่างจากสื่อเพราะว่าเขาจะถูกถามเกี่ยวกับแถลงการของบาเยิร์นอยู่ตลอดเวลาและครั้งสุดท้ายที่เขาให้สัมภาษณ์หลังเกมหรือว่าเดินผ่านโซนผสมที่มีนักข่าวอยู่ก็ในช่วงสัปดาห์แรกของซีซั่นเลยครับและความรู้สึกที่ไม่สบายใจนั้นก็ยังคงอยู่กับเขาต่อไปด้วยอีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือประสบการณ์ที่น่าผิดหวังของฟลอเรียน เวียร์ตซ์ในการพูดคุยแบบส่วนตัวกับทางแวงซองกองบานีเนื่องจากว่ากุนซือของบาเยิร์นรายนี้ครับไม่สามารถให้รายละเอียดต่างๆในการทำทีมของเขาในอนาคตได้เลยรวมถึงยืนยันได้ว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญของทีมในทันทีที่ย้ายไป ซึ่งต่างจากการพูดคุยกับอาร์เนส สล็อต เฮดโค้ชของลิเวอร์พูลเราครับที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ได้รับการบอกเล่าถึงโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ของทีมหงแดงและก็การต่อยอดความสำเร็จในอนาคตด้วยรวมถึงตำแหน่งกับบทบาทของเขาในการเล่นให้กับทีมทีมนี้ครับเขาน่าจะเป็นส่วนสำคัญของทีมอย่างไม่ต้องสงสัย นอกจากนี้ครับฟลอเรียน เวียร์ตซ์ยังไม่ประทับใจเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกในการฝึกซ้อมของบาเยิร์นเลยซึ่งไม่ได้รับการปรับปรุงมาเป็นเวลานานกว่า สามสิบ ปีแล้วเมื่อเขาถามถึงการปรับปรุงครับฝ่ายบริหารก็แจ้งแก่เขามาว่าแผนการอัปเกรดกำลังถูกระงับอยู่ซึ่งทำให้เขานะไม่พอใจมากขึ้นในทางตรงกันข้ามครับอาคารฝึกซ้อมอันทันสมัยแห่งใหม่ของลิเวอร์พูลน่ะก็ได้ทิ้งความประทับใจที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงโดยแสดงเห็นว่าสโมสรมีโครงสร้างพร้อมสำหรับอนาคตมากแค่ไหนและท้ายสุดแล้วครับมันก็เป็นการผสมผสานระหว่างการสื่อสารที่ไม่ดีของบาเยิร์นและก็วิสัยทัศน์ที่ไม่ชัดเจนของกอมปานีกุนซือของทีมด้วยและก็โครงสร้างพื้นฐานที่ล้าสมัยที่ผลักเขาออกไปเองในขณะที่ลิเวอร์พูลของเราครับเสนอโครงสร้างวิสัยทัศน์และก็ความเป็นมืออาชีพที่เขากำลังมองหาให้กับเขาได้แบบไม่มีที่ติเลยทีเดียว ดังนั้นครับด้วยสถานการณ์ในตอนนี้จึงมีความเป็นไปได้ที่สูงมากๆแทบจะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์จะเดินตามเจเรมี่ฟริมปงตบเท้าเข้าสู่ถิ่นเมอร์ซี่ไซด์ของเราตามที่เป็นข่าวไปข้างต้นเลยครับและหากว่าสองดีลนี้สำเร็จแฟนหงส์อย่างเรานะครับก็ต้องปรบมือดังๆให้กับริชาร์ดฮิวจ์ผู้ในการกีฬาของสโมสรเลยจริงๆนะครับเขายอดเยี่ยมและก็สมควรได้รับเสียงปรบมือจริงๆ ไปต่อกันที่เรื่องราวอันสุด happy ending อีกอย่างนะครับเมื่อวันนี้ทางพรีเมียร์ลีกได้ออกมาประกาศว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลครับได้รับเลือกให้เป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกยอดเยี่ยมประจำซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยโดยที่ซาลาห์นะครับซึ่งเคยได้รับรางวัลนี้เมื่อซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสิบแปด เดินตามรอยเท้ารุ่นพี่อย่างเธียร์รี่ อองรี คริสเตียโน โรนัลโด เนมันยาวิดิช และก็เควิน เดบรอยซึ่งต่างเคยได้รับรางวัลนี้มาแล้วสองสมัยและตอนนี้หลังจากเซ็นสัญญาฉบับใหม่ทางซาร่านะครับก็เตรียมจะเริ่มต้นซีซั่นหน้าด้วยเป้าหมายที่จะเป็นนักเตะคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้สามสมัยให้จงได้โดยที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับก็ทำผลงานในซีซั่นนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆโดยพาลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จพร้อมกับทำไป ยี่สิบแปด ประตูกับอีก สิบแปด แอสซิสต์ด้วยกันเลยครับ ยังไม่หมดนะครับมาต่อกับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เดี๋ยวปีนี้ครับตัวเป็นของแรนกราเฟนแบกห้องเครื่องตัวสำคัญของทีมหงแดงเราและก็เป็นการฉลองอายุครบ ยี่สิบสาม ปีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วของเจ้าตัวด้วยโดยที่กราเฟนแบกครับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในบทบาทใหม่ในตำแหน่งกองกลางภายใต้การคุมทีมของอาร์เนส สล็อตจนช่วยกันพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ซึ่งกราเฟนแบกครับคว้ารางวัลนี้ได้หลังจากนำคะแนนโหวตจากสาธารณชนมารวมกับคะแนนโหวตจากคณะผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลเพื่อตัดสินว่าใครนะคือนักเตะยอดเยี่ยมที่ออกสตาร์ทซีซั่นเมื่ออายุ ยี่สิบสาม ปีหรือว่าน้อยกว่าโดยที่เขานะครับเอาชนะผู้เข้าชิงคนอื่นๆอย่างเช่นเลียมดีลับของอิปสวิชทาวน์แอนโทนีอีลังกาของนอตติงแฮมฟอเรสต์ดินฮุยเซนของบอร์นมัธโคพาเมอร์ของเชลซีเจ้าเปโดของไบรตันมอร์แกนโรเจอร์ของแอสตันวิลล่าและก็วิลเลียมซาลิบาของอาร์เซนอลได้สำเร็จ นอกจากนี้ครับเรอันกราเฟนแบร์กก็ยังเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลคนที่สองที่ได้รับรางวัลนี้ตั้งแต่มีการประกาศใช้รางวัลดังกล่าวครับในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ต่อจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกด้วย เรามาปิดท้ายกันที่เรื่องของเบนโดกหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองอย่างมากคนหนึ่งนะครับในทีมลิเวอร์พูลของเราแต่ก็ไม่น่าจะได้ขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่กับทีมได้แล้วครับซึ่งล่าสุดครับมีรายงานจากทางคริสบาสคอมนักข่าวเทเลกราฟสื่ออังกฤษได้ออกมาเผยว่าเอเวอร์ตันกำลังพิจารณาพยายามที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเบนโดกปีกดาวรุ่งของทีมหงส์แดงเราไปร่วมทีมกับพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่เดวิดมอยส์กุนซือทีมพวกเขานะครับชื่นชอบปีกทีมชาติสกอตแลนด์วัย สิบเก้า ปีรายนี้เป็นอย่างมากด้วยและก็เชื่อว่าเขาเนี่ยจะกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมของพวกเขาสู้ศึกซีซั่นใหม่อีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ยังไม่มีการตอบรับหรือว่าส่งสัญญาณใดๆตอบกลับมาจากลิเวอร์พูลเนื่องจากว่าตอนนี้เบนโดกกำลังอยู่ในขั้นตอนการเรียกความฟิตจากอาการบาดเจ็บและก็เตรียมที่จะสร้างความประทับใจให้กับอาร์เนสลอตช่วงปรีซีซั่นช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยครับซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับว่าเบนโดกจะสามารถสร้างความประทับใจให้กับทางอาร์เนสลอตได้หรือไม่และนั่นครับก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าเขาจะยังได้อยู่กับลิเวอร์พูลเราต่อหรือไม่ในซีซั่นหน้าด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ